สวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลงครับ
ลอง
ครับ
ลองนับถือศาสนาอะไรครับ
นับถือศาสนาพุทธครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าที่นี่ก็เป็นชุมชนประเทศไทยเนาะเพราะว่าผมก็พ่อแม่ก็ให้เชื้อสายพุทธมาตั้งแต่กำเนิดครับ
อ่า โอเค แล้วก็ สิ่งที่เราเชื่อ
ครับ
มีความจริงบ้าง ไม่ใช่เป็นความจริงบ้างใช่ไหมครับ
มีบ้างครับเช่นพูดผีก็ผมก็อาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าเป็นเรื่องหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับพวกการใช้ชีวิตหรือว่าการปรับ adapt มาเข้าไปในชีวิตนะครับคือสมมุติ อย่างศีลข้อห้าเงี้ยครับห้ามมุสาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับห้ามกินเหล้าอย่างนี้ก็คือสิ่งที่มันเหมือนไว้เตือนสติเราอะครับว่ามันสมควรเอาปรับใช้แล้วมันระมัดระวังในชีวิตเรามากขึ้น ครับ
แล้วก็คิดว่าโลกธรรมชาติแบบจักรวาลทั้งหมดมาจากที่ไหนครับ
โลกจักรวาลมาจากที่ไหน
ใช่
ก็คงอาจจะกำเนิดจากเศษ หินเศษฝุ่นพวกเนี้ยครับแล้วก็
จากที่ไหน
ซึ่งพวกเศษหินเศษฝุ่นในอวกาศนะครับแล้วก็มารวมตัวกันเหมือนในหลักการวิทยาศาสตร์เลยอะครับผมคงคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมเชื่อในหลักการวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะมโนไปเอง
ใช่แล้วก็หลักฐานนักวิทยาศาสตร์มีสองแบบ
ครับ
หลักฐานที่เราจับได้
ใช่
ใช้ทุกวันได้เป็นไฟฟ้า
ใช่
รถเป็นเครื่องต่างๆอันนี้มาจากความคิดของนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับเราดูธรรมชาติแล้วก็มองอ๋อในธรรมชาติมีสิ่งนี้แล้วก็เราใช้เพื่อมีประโยชน์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วมีนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ history พูดยังไง history เข้าใจไหม
History
ใช่
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์แล้วก็มี วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ เราต้องดูหลักฐาน
ใช่
เพราะว่า คนที่เขียนหนังสือประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
หลายครั้งมีเหตุผลตัวเองหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
คง
เรากลับเวลาไม่ได้ตรวจไม่ได้เขาเขียนจริงหรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าโลกเกิด เองได้ไหมครับ
โลกเกิดเองได้ไหมผมว่าน่าจะเกิดเองได้ครับเพราะว่าในเวลานี้ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์กันได้ว่ามัน จะเกิดเองหรือไม่เกิดด้วยฝีมือของมนุษย์ต่างดาวหรือว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ผม ก็คิดว่าคงอาจจะมี สิ่งมีชีวิตอยู่ด้านนอกก็คงอาจจะมีครับเพราะว่าขนาดคนยังมีเลยแล้วทำไมอย่างอื่นจะไม่มีอย่างนกหนูหมากาไก่เนี่ยครับก็อาจจะมีเป็นไปได้
ใช่ทำไมโลกนี้เป็นมีระเบียบเรียบร้อยเริ่มจากอะตอม ถึง ซูเปอร์โนวาเริ่มจากชีวิตเล็กๆหนึ่งเซลล์ถึงมดเป็นช้าง
ครับ
ยีราฟ
ครับ
ทุกสิ่งมีดีไซน์
ครับ
มีระเบียบอันนี้มาจากที่ไหน
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคงอาจจะเป็น DNA ที่สืบทอดมาจากยุคเริ่มต้นเลยอาจจะมาจาก พวกเหมือนไอโซพอดประมาณเนี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมา
ใช่แล้วก็ชีวิตแรกมาจากที่ไหน
ไม่ทราบครับ
ใช่แล้วก็
คงน่าจะมาจากพวก เชื้อโรคเชื้อราอะไรจากพวกนี้มาก็ได้ครับอาจจะมีการวิวัฒนาการขึ้นมาก็ได้
อะไรก็อันนี้พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าผมมีโทรศัพท์แล้วก็ผมจะบอก
ครับ
โทรศัพท์ของผมมาจากการระเบิดในโรงงานจะเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อทำไม
เพราะมันเวอร์เกินไปเพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่ในระเบิดมันป่านนี้มันก็คงย่อยสลายไปแล้วมันถ้าถึงมันจะเป็นไทเทเนียมมันก็ยังเอาออกมามันคงเป็น มือถือที่ใช้ปกติไม่ได้ครับคงน่าจะเป็นผุยผง
ใช่เพราะว่ามีระเบียบ มีดีไซน์
ครับ
มีกล้องมีเครื่องต่างๆในโทรศัพท์อะไรเกิดเองไม่ได้เลยใช่ไหมครับหรือผมจะบอกอ๋อนั้นสิ่งนี้ ผมเริ่มคอมพิวเตอร์ที่พา แล้วก็ลิงเอาคอมพิวเตอร์ผมแล้วก็เขียนหนังสือนี้จะเชื่อไหมครับ
กดคอมเหรอครับ
ลิง
ลิงก์
เขียนหนังสือ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่น่าได้
ไม่ได้ครับต้องมีคนที่มีสติใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องมีแบบ การเข้าใจหลายสิ่งเพื่อจะสร้างทุกสิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอะไรสิ่งที่สร้างง่ายกว่า มดหรือโทรศัพท์
มด
มด สัตว์เล็กๆหรือโทรศัพท์
อ๋อ คงโทรศัพท์น่าจะง่ายกว่ามดครับ
ใช่ แล้วทำไมเราเชื่อว่าโทรศัพท์เกิดเองไม่ได้แต่มดเกิดเองได้ทำไมเราคิดแบบนี้
มดสามารถเกิดเองได้เพราะว่าด้วยการสืบพันธุ์ครับ
ยังไงมดมีข้อมูลเยอะมากๆใน
คือ
DNA มีดีไซน์ อันนี้เกิดเองไม่ได้ครับ
คือ อ๋อหมายถึงว่าเกิดเองโดยเกิดขึ้นมาเลย
ใช่ถ้ามีแบบ จะบอกโอ้นักวิทยาศาสตร์ สร้างมดในห้องแลบแล้วก็มีคอมพิวเตอร์มีหนังสือหลายอย่างเพื่อจะให้ข้อมูลในมดนี้เพื่อจะสร้างมด ผมจะ ไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าใครจะบอก มดสร้างตัวเองได้ไม่เชื่อเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราดูโลก ดูระเบียบในโลก มีข้อมูลในเซลล์ DNA ข้อมูลนี้มาจากที่ไหนระเบียบนี้มาจากที่ไหนต้องมีผู้สร้างใช่ไหมครับเป็นอาคารนี้ เกิดเองไม่ได้เรารู้ว่ามีมนุษย์ที่สร้าง เราไม่เห็นใช่ไหมอันนี้น่าจะ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว แต่เรารู้ว่ามนุษย์สร้างเพราะว่ามีหลักฐานหลายอย่างแสดงว่า มนุษย์สร้างอาคารนี้เหมือนกัน โลกนี้ มีหลักฐานว่ามีผู้สร้าง และผู้สร้างนี้พระคัมภีร์ไบเบิลเรียกว่าพระเจ้าพระเจ้าสร้างโลกนี้สร้างมนุษย์ แต่มนุษย์กบฏต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเรียกว่าบาป และก็ทุกคน เป็นบาปในโลกนี้ แล้วเราต้องรับผิดชอบสำหรับทุกสิ่งที่เราทำเวลาเราทำบาป บาป มีการทำลายทุกสิ่งเช่นผมซื้อรถ ต้องมีคู่มือผมต้องดูแลรถใช่ไหมครับถ้าผมไม่ดูแล ผิด คู่มือ รถจะเสียใช่ไหมครับผมต้องรับผิดชอบ สำหรับ ผมที่ตัดสินใจใช่ไหมครับเหมือนกันในชีวิตของเราเวลาเราทำบาป บาปทำร้ายสิ่งในโลกนี้ไม่ดีแล้วเสีย และก็เราต้องรับผิดชอบสำหรับบาปของเรา หลังจากเราจะตายพระเจ้าจะผู้พิพากษาทุกคน แล้วพระเจ้าไม่อยากเราไปนรก เขา ดูแลเราทุกวันให้เราโอกาสเพื่อหายใจถ้าให้เราธรรมชาติเพื่อจะกินใส่เสื้อผ้าแบบนี้ แล้วอันนี้ไม่พอพระเจ้ารักเรา ส่งพระเยซูมาเพื่อไถ่บาปของเราไถ่ค่าบาปของเราไอ้ก็คนที่ยอม พระเจ้าจะให้ของขวัญชีวิตนิรันดร์แต่ถ้าเราปฏิเสธ เราจะตกนรกเราจะรับผิดชอบสำหรับบาปของเขาเฮีย คิดอะไรบ้างกับเรื่องนี้ไหม
ก็คง มีอะไรที่มันจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับเพราะว่า หลังความตายไปก็คงน่าจะอาจจะมีก็ได้ความว่าบาปกับไม่บาปแต่ก็ต้องอยู่ที่ว่า มันจะมีหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยว่าจะเคยไปลองมาแต่ก็ต้องลองดูครับแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนแต่สำหรับผมก็คงอาจจะไม่เชื่อครับเพราะว่าการกระทำของเรามันก็ต้องมีผลเสียแล้วสมมุติถ้าผมไปทำร้ายคนนู้นเขาก็ฝังแค้นเราเขาก็จะกลับมาทำเราใหม่นั่นแหละครับคือความจริง
ใช่ ใช่
แต่ถ้าคำว่า อย่างพระพุทธเจ้าพูดว่าสำหรับคนที่ทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วคุณจะไปตกนรกในตอนที่คุณ ตายแล้วอันนี้ผมก็คงอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอย่างละครึ่งแต่สิ่งที่ทำลงไปมันก็คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แต่ถามว่าถ้าเราทำแล้วเพื่อความอยู่รอดของเรามันก็สมควรที่เราต้องทำแต่ถ้าเราทำเพื่อความมันหรือว่าความสนุกมันก็ไม่สมควรที่จะทำเพราะว่าหนึ่งชีวิตมีค่ามันไม่ได้เกิดมาง่ายๆเรา อยู่อย่างเรากินเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวอย่างนี้เพื่อประทังชีวิตอยู่ ก็ถามว่าบาปไหมแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนอันนี้ผมก็ไม่สามารถตัดสินใจความคิดแต่ละคนได้
ใช่แล้วก็คิดว่า ศาสนาพุทธมาจากที่ไหน
ศาสนาพุทธก็อิงจากในประวัติศาสตร์เลยครับว่ามาจากชมพูทวีปนะครับมาจากประเทศอินเดีย ก็พระพุทธเจ้าเป็นคนที่เกิดมาเพราะว่าผมเชื่อในแบบนี้
รู้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าเคยมีชีวิต
ด้วยการเล่ามาจากการเขียนประวัติศาสตร์ครับเพราะว่าผม นับถือแล้วก็ คิดไปว่าเขามีอาจจะมีหรือว่าไม่มีถึงมีหรือไม่มีก็ไม่สำคัญเท่าว่าเราจะเป็น
แต่
คนดีหรือเปล่าเพราะว่าการที่เขามีแบบนี้ขึ้นมาก็ถือว่าดีครับคนเราก็จะได้มีจิตสำนึกแล้วก็มีความคิดที่พัฒนาขึ้นไม่ใช่ว่าจะคิดว่าจะแข่งแย่งหรือว่าเอาแต่สิ่งของตัวเอง
แล้วรู้ได้ยังไง ไม่มีพระเจ้า ถ้ามีพระเจ้า เราจะเห็นหลักฐานว่ามีพระเจ้าแล้วก็เรามองในโลกนี้เราเห็นหลักฐานมีผู้สร้าง แล้วก็ ถ้าเราคิดว่าไม่มีพระเจ้า ชีวิตของเรามีวัตถุประสงค์ไหม
ชีวิตเรามีวัตถุประสงค์ไหม
ใช่
ก็ลองดูคนในรอบตัวครับ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง จุดประสงค์วันนี้เขาอาจจะตื่นเช้าไปทำงานล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานแล้วก็วันต่อไปเขาใช้ชีวิตมีความสุขอย่างมีแฟนหรือว่าไปเที่ยว นั่นแหละครับชีวิตไม่ต้องมีอะไรมากขอแค่มีความสุขแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตถึงเราตายไปสุดท้ายยังไงก็เอาไปไม่ได้ครับเราทำเต็มที่ในทุกวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าเราไม่ต้องนึกถึงว่า สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า อย่างเช่นพระเจ้าเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นรูปปั้นอย่างนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไงเรารู้แค่ว่า
เรารู้เรารู้
ใช่เรารู้แค่ว่าโอเคสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่เขาสอนในความดีสิ่งที่ควรปฏิบัติธรรมมันก็ทำให้เราพัฒนาในความคิดแล้วก็มีจิตใต้สำนึกง่ายๆดีกว่า ด้วยคนไม่ แข่งแย่งกันอย่างน้อยมันก็ช่วยคนในกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งหรือว่าอาจจะไม่ช่วยเลยก็ได้แต่มันอยู่ที่ว่าความคิดของแต่ละคนนั้นมันได้คิดหรือว่าสำนึกหรือเปล่า
ใช่ช่วยได้ไม่ช่วยก็ได้
ใช่
อ่า มีเป้าหมายในชีวิตได้หรือไม่ได้ก็ได้ทุกสิ่งเป็นแบบอ๋อทำแบบนี้ได้หรือไม่ได้ก็ได้ไม่ทำก็ได้
ก็ ก็อยู่ที่ ความสำนึกตัวเองว่า ถ้าเราอยากได้เฟอร์รารี่ เราอยากซื้อไหมเราก็ต้องทำเราอยากได้นิสสันสกายไลน์อยากได้ไหมเราก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่ได้ หนึ่งคนมีความอยาก สองคนมีความหิวสามคนมีความรู้สึกสี่ คนมีจิตสำนึก อยู่ที่ว่าคนเหล่านั้นเขาจะคิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมในความคิดของผมผมคิดอย่างนี้ว่า ผมควรทำสิ่งที่ดีต่อสังคมไม่ควรทำให้สังคมมันเดือดร้อนเพราะว่าถ้าเราทำสังคมเดือดร้อน เราก็จะอยู่ที่นี่ไม่ได้ทุกอย่าง มีกฎมีระเบียบอย่าง ที่เขาพระพุทธเจ้าสร้างกฎขึ้นมาก็คือเหมือนกฎหมายแต่ไม่ใช่กฎหมายคือเป็นคำสอนว่าคุณควรปฏิบัติอย่างนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีคุณไม่นอกลู่นอกทางไม่ไปผิดใจคนอื่นคุณก็จะไม่เจอผลกลับอย่างนี้แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นมันก็จะได้ผลกลับมางั้นที่เขาบอกเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไปเจอแบบนั้นถ้าเราเจอแบบนั้นมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ที่กลับมาสะท้อนกับเราเยอะมาก
แล้วก็ใครให้อำนาจพระพุทธเจ้าเพื่อมีกฎนี้
คนที่ให้อำนาจอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ด้วยเขาคงอาจจะสถาปนาตัวเองขึ้นมาหรือว่าอาจจะมีเหมือนสมัยนี้ที่ว่าซื้อเสียงคนอื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ไงแต่คนส่วนใหญ่จะยอมรับ
ถ้า
บ้างหรือไม่บ้าง ด้วยคำสอนของเขาครับวันนี้ผมก็ตัดสินใจไม่ได้เนาะว่ามันเพราะมันคือความเชื่อของแต่ละคนแล้วมันคือความศรัทธาของแต่ละคน
ใช่ถ้าผมมาบ้านของคุณ คุณไม่ชวนผมแต่ผมมา แล้วก็ผมจะบอกอ๋อ เราต้องทำแบบนี้ ที่บ้านแบบนี้เราทำแบบนี้ไม่ได้ต้องทำแบบนี้ อันนี้ได้ไหมครับ
ถามว่าได้ไหมถ้าคิดในความหลักมุมผมนะเพราะว่าผมว่าผมเจ้าบ้านลูกคนอื่นถึงจะมาสั่งให้ผมบอกเฮ้ย เดินไปทำอย่างนี้ดิจัดชั้นวางอย่างนี้ทั้งที่ผมชอบอยู่แล้วผมก็จะไม่ทำ
ใช่ถ้าผมไม่ใช่เป็นเจ้าของบ้าน ผมบอกอะไรไม่ได้ผม ต้องขออนุญาต จากคนที่เจ้าของบ้าน
ใช่ ใช่เจ้าบ้าน ถูกต้อง
คือพระเจ้าเจ้าของโลกนี้ถ้าเราอยากมีกฎหมายหรืออะไรก็ได้เราต้องขออนุญาตจากพระเจ้า
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ขอสร้างกฎคนเรา
ครับ
อันนี้การกบฏต่อพระเจ้า
ครับ
แล้วก็เราต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ใครให้อำนาจพระพุทธเจ้าเพื่อจะส่งกฎ นี้
ให้อำนาจพระพุทธเจ้าสอนคน
ใช่เพราะว่าพระเจ้าสร้างพระพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าต้องเชื่อฟังพระเจ้าเขาไม่เชื่อฟัง แล้วก็ทำไมเราต้องเชื่อฟังคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า
ทำไมต้องเชื่อฟังพระเจ้า
ใช่พระเจ้าเป็นเจ้าของโลกนี้ ถ้าพระเจ้าให้ อำนาจเพื่อพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าสร้างกฎ สร้างศาสนาไม่มีปัญหาแต่ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตเขาสร้างเอง เขามีปัญหากับพระเจ้า
อันนี้ก็ไม่รู้แล้วครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างแรก มองไม่เห็น จับไม่ได้ แล้วก็ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า เขา พูดงี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้
ใช่ เคยเห็นลมไหม
ฮะ
เคยเห็นลม
ล้อม
ปัดลมลม ลมปัด
รั้วรอบบ้าน
เคยเห็นลม เวลาเป่ามีลม
ก็มันมีแรงกระทำ
เคยเห็น
ลม
Wi-Fi ไหมครับ
Wi-Fi
ใช่
ไม่เห็นแต่มันคือ
ไม่เห็นแต่ใช้ได้ ใช่ไหมครับหลายสิ่งที่เรา
อ่า
ถ้าผมไม่เชื่อมี Wi-Fi จริง ผมจะบอกอ๋อไม่เชื่อแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ถ้าผมดื้อพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าผมอยากดูหลักฐาน โอเคพิสูจน์ว่ามี Wi-Fi จริงหรือเปล่าอ๋อดูแล้วก็ search อินเทอร์เน็ตโทรหาเพื่อน ดูวิดีโอ อะไรก็อ๋อโอเคผมเข้าใจผมเห็นไม่ได้ แต่เข้าใจมีอยู่ใช่ไหมครับเหมือนกัน เรามองเห็นพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าใหญ่กว่าโลกนี้ เขาสร้างโลกนี้เขาไม่ใช่เล็กๆเพื่อจะเรามองเห็นได้ แต่เรามองเห็นระเบียบในโลกเราดูดีไซน์ ในธรรมชาติอันนี้มาจากที่ไหน เกิดเองไม่ได้ลิงเขียนหนังสือเองไม่ได้โทรศัพท์มาจากการระเบิดในโรงงานไม่ได้ต้องมีผู้สร้าง เราเห็นโลกนี้มีผู้สร้างเราเห็นนี้ชัดเจนแต่อันนี้ไม่สะดวกสำหรับชีวิตคนเรา เราไม่ชอบว่ามีพระเจ้า และเราพยายามสร้างศาสนา เพื่อจะให้เรารู้สึกดีเราผิดกฎพระเจ้าของพระเจ้า รู้สึกไม่ดี แต่เราอยากรู้สึกดีเราสร้างศาสนาเพื่อจะให้เรารู้สึกดีเวลาเราขบฏต่อพระเจ้า แต่อันนี้ จะทำให้เราตาย และก็พระเจ้าจะผู้พิพากษาทุกคน แล้วก็เราต้องรับผิดชอบ
โอเค
เข้าใจไหมครับ
<laughs>
น่าคิดหรือไม่
ก็น่าคิดครับแต่ก็ ต้องอันนี้ก็ผมไม่รู้อะครับมันพิสูจน์ไม่ได้งั้น
อะไร
มันพิสูจน์ไม่ได้จริง
ได้
งั้น
ถ้าคนดื้อ พิสูจน์ว่ามี Wi-Fi ไม่ได้เลยแต่ถ้าไม่ดื้อถ้า ดูหลักฐานพิสูจน์ได้ง่ายๆครับ
โอเคงั้นก็คงน่าจะเป็นความเชื่อของพี่แล้วอันนี้เป็นความเชื่อของผมว่า
ใช่แล้วก็เราต้องดูใน หลักฐานในชีวิตของเราอันนี้ไม่ง่ายผมไม่บอกกันง่ายๆยากมากแต่เราต้องตรวจชีวิตของเราเราต้องตรวจความคิดของเราอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วก็ ทำตามเป็นทำตามความจริง
โอเคครับครับ
ขอบคุณมากครับ